เคครับมาเรียนกันเลยนะครับ ก่อนที่คุณครูจะเพี้ยนมากไปกว่านี้ท่านก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ มาพบกันอีกในหน้าที่ หกสิบเก้า นะครับ กับการเรียนหนังสือ Say Hello ไฟว์ นะครับ Say Hello นะครับนะคุณครูที่เขาสอนภาษาอังกฤษนี่คุณครู Hello Hello แต่คุณครูภาษาอังกฤษจะออกเสียงเป็น Hello นะครับ Say Hello ไฟว์ โอเคครับมาเรียนกันเลยนะครับ ก่อนที่คุณครูจะเพี้ยนมากไปกว่านี้คำสั่งที่สองนะครับ listen นะครับ ฟังนะครับ read อ่าน and และ answer ตอบนะครับ ฟังอ่านและตอบนะครับ มีเสียงด้วยอ่าเพราะฉะนั้นเรามาฟังเสียงเจ้าของภาษากันก่อนดีกว่านะครับ
C D Script thirty-one for Students Book.
Activity two. Listen, read, and answer. A. Note board. Dear Tom, Dad and I are at a wedding reception. Your favorite dinner is in the kitchen.
Number one. Who left this message? Number two. Did Tom's parents go for their business? Number three. Did Tom like his dinner? Why?
B. Note board. Jim. Ann was not at home now. Call her zero two five one two zero six six one at seven P M. Joe.
Number one. Why did Anne want Jim to call her at seven p m? Number two. Did these children live in Bangkok? Number three. What time should Jim call Anne?
C. Notice board. English Camp. Khao Yai Resort.
Thirty-one.
To the twenty-third, two thousand fifteen. Please reserve your seat at the administration room from August the first to the fifteenth, two thousand fifteen, eight A M to three P M.
It was August the fourteenth, three thirty p m Wanida was at the administration room. Number one. Could she get the seat for the English camp? Why? Number two. What should she do to join the English camp?
โอเคครับ ฟังสำเนียงคลิปต้นฉบับจบไปแล้ว ทีนี้มาดูครูอภินันท์แปลให้ฟังนะครับ ต้องทำให้จอเล็กนิดหนึ่งนะครับ จะได้ติดเนื้อหานะครับ ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวอันดับแรกนะครับ คุณครูจะซูมให้เห็นตรงนี้ก่อนนะครับ ให้ให้เห็นใหญ่ๆก่อน Note board นะครับ Note board ก็คือกระดานที่มีไว้สำหรับแปะนะครับ แปะกระดาษโน้ต short note สั้นๆนะครับ ที่เขียนธุระปะปังอะไรก็เตือนความจำอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ข้อความแรกนี้นะครับ เป็นข้อความที่ถูกเขียนขึ้นมา เขียนว่า Dear Tom นะครับ Dad and I are at a wedding reception. Your favorite dinner is in the kitchen นะครับ ก็คือสวัสดีทอม นี่คำแปลอยู่ด้านบนครับ เดี๋ยวให้เห็นทั้งตรงนี้และตรงโน้นนะครับนะ สวัสดีทอม หรือว่าทอมที่รักนะครับ Dad แปลว่าพ่อ and I นะครับ พ่อและฉันนะครับ are แปลว่าเป็นอยู่คือนะครับ ถ้าแปลตามศัพท์แปลว่าพ่อและฉันอยู่ที่ at แปลว่าที่ a wedding reception แปลตามคำศัพท์ reception แปลว่าการต้อนรับนะครับ wedding แต่งงาน การต้อนรับแต่งงานทำให้งงนิดหนึ่ง แต่คุณครูอ่านเนื้อความทั้งหมดแล้วนะครับมันนั่นก็หมายความว่า wedding party นี่เองนะครับ คือไปงานแต่งงานนะครับนะนะไม่ได้ว่าแผนกต้อนรับการแต่งงานอะไรทั้งสิ้น ก็คือไปร่วมงานฉลองงานแต่งงานนั่นเองนะครับ คือ wedding party ก็ได้นะครับ ทอมที่รักพ่อและฉันไปงานปาร์ตี้เอ้ยไปงานแต่งงานนะครับ Your favorite dinner นะครับ favorite dinner favorite แปลว่าโปรดปรานและชื่นชอบนะครับ Your ของคุณ dinner อาหารมื้อเย็น is อยู่ในนะครับ is แปลอยู่ in ในอยู่ในครัว อาหารมื้อเย็นจานโปรดของเธออยู่ในครัว เขียนโน้ตแปะไว้อย่างนี้นะครับ กระดานนี้กระดานไว้สำหรับแปะบันทึกย่อ หรือว่ากระดาษโน้ต หรือกระดาษ Post-it นะครับ สมัยก่อนเขาจะเรียกกระดาษ Post-it ความจริงแล้วมันคือยี่ห้อของสินค้านะครับ คุณครูไม่ได้โฆษณาให้นะครับ แต่ว่าเขาก็เรียกกันติดติดปากมานะครับ ว่าเอากระดาษมาแปะไว้อย่างนี้เรียกว่ากระดาษ Post-it ความจริงแล้วมันคือยี่ห้อของสินค้าชนิดนั้นนะครับ ที่แกะออกมาเป็นแต่ละแผ่น มันจะมีกาวอยู่ด้วยในตัว ลูกๆคงนึกภาพออกนะครับ ทีนี้มาดูคำถามกัน แล้วก็คำแปลคำตอบกันนะครับ คุณครูตอบให้เองเลยนะครับนะเขาถามว่านะครับจากจากข้อความเนี้ย who left this message นะครับ left นะครับเป็นช่องสองของคำว่า leave นะครับ L E A V E L E A V E leave นะครับหนึ่งแปลว่าออกจากนะครับออกจากที่นี่ไปสู่ที่โน่นสองเนี่ยนะครับแปลว่าทิ้ง เพราะฉะนั้น left ในที่นี่เป็นช่องสองของ leave นะครับแปลว่าทิ้ง ทิ้งในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเอาไปทิ้งถังขยะนะครับนะแต่หมายถึงว่าฉันทิ้งข้อความไว้ให้เธออ่าอย่างนี้เข้าใจนะภาษาไทยเนี่ยเขาจะยากกว่าภาษาอังกฤษนะทำไปเล่นไปนะทิ้งนะเขาจะยากเหมือนกันนะทิ้งทิ้งข้อความไว้ให้ก็คือฝากข้อความไว้ให้นั่นเองนะครับแต่ว่าเราก็ต้องแปลตามคำศัพท์นะครับเพราะเขาใช้คำว่า left นะครับไม่ได้มือซ้ายนะ left ตัวนี้กับมือซ้ายเขียนเหมือนกันเลยนะครับแต่ไม่ได้แปลมือซ้ายนะครับนะเป็นคำกริยาแปลว่าทิ้งใครทิ้ง this สิ่งนี้ message คือข้อความใครทิ้งข้อความนี้ไว้ message แปลว่าข้อความนะครับตอบก็คือ Tom's mother แปลว่าอะไรลูก Tom's mother Tom's แล้วก็ขีด apostrophe s mother ตัวเล็กนิดหนึ่งนะครับเพราะคุณครูต้องการให้เห็นต่อเนื่องกันให้หมดก็แปลว่าแม่ของทอมนั่นเองแม่เป็นคนแปะเพราะแม่บอกว่าสวัสดีทอมนะครับพ่อและฉันพ่อและฉันในที่นี้ก็คือพ่ออ่าป้าป๊าและมาม่านะครับพ่อและแม่นะครับจะไปงานแต่งงานนะครับลูกกลับมาอาหารเย็นแม่ทำมาเรียบร้อยแล้วลูกนะแต่ในที่นี้ไม่ใช่ลูกอายุยี่สิบขึ้นนะอายุยี่สิบขึ้นนี่หัดทำเองบ้างนะครับนี่หมายถึงว่าเด็กๆนะครับนะยังทำครัวไม่เป็นแต่ไม่แน่นะครับคุณหนูเดี๋ยวนี้นะครับพ่อแม่ทำให้หมดจบปริญญาตรีแล้วก็แม่ยังเขียนข้อความไว้อย่างนี้นี่สงสารแม่นะครับนะอ่ะออกนอกเรื่องเอาข้อที่สอง Did Tom's parents go for their business อ๋อแต่ต้องออกเสียงเป็น business นะครับนะเพราะขึ้นต้นด้วยคำถาม Did Did Tom's parents go for their business เนี่ยนะครับคุณครูถึงได้เน้นตรงนี้เมื่อกี้นะครับว่า wedding reception ไม่ได้แปลว่าแผนกการต้อนรับการแต่งงานนะครับหรือการต้อนรับการตระเตรียมการแต่งงานอะไรไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนะครับแปลว่า wedding party คืองานแต่งงานไปเลยเพราะข้อสองนี่เขาถามทำให้เรางงนะครับเพราะเขาถามว่าพ่อแม่ของทอมนะครับไปนะครับเพื่อธุรกิจของพวกเขาใช่หรือไม่ถ้า wedding reception แปลว่าตระเตรียมในการแต่งงานก็น่าจะไปธุรกิจของพ่อแม่ที่จะเตรียม เพื่อเผื่อว่าใครมาติดต่อให้เตรียมเรื่องงานแต่งงานนะครับ เป็นธุรกิจของพ่อแม่ไม่ใช่เลยนะครับนะ No นะครับ they didn't นะครับ เพราะไม่ใช่ธุรกิจของพ่อแม่นะครับ พ่อแม่ไปร่วมงานแต่งงานเฉยๆ โอเคนะ ข้อที่สาม Did Tom like this dinner? Why? นักเรียนลองนึกสิครับ ทอมชอบอาหารมื้อเย็นของเขาหรือไม่ทำไม ไม่ชอบได้ยังไงล่ะครับ เพราะแม่บอกว่าอาหารมื้อเย็นจานโปรดนั้นอยู่ในครัว อยากกินซุปหน่อไม้ใช่ไหมวันนี้นี่แม่ทำให้แล้ว หรือชอบอะไรนะ ชอบไก่ปิ้งเหรอแม่ก็เตรียมให้แล้ว นั่นคืออาหารจานโปรดนะครับ เพราะแม่รู้หมดลูกอยากกินอะไรนะครับ แต่ไม่ได้บอกเท่านั้นเองนะครับว่าเป็นอะไร เพราะฉะนั้นตอบได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ฟันธงไปเลยว่าแม่รักลูกมากนะครับทอมชอบอาหารมื้อเย็นของเขาหรือไม่ ชอบสิครับ ตอบ yes he did ใช่ Why ทำไม ทำไม เพราะว่านะครับ because his parents knew what he preferred for dinner and already prepared it in the kitchen. นี่คือสำนวนของคุณครูเองนะครับ แต่งขึ้นมาเองนะครับนะนักเรียน ไม่มีในตำราใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่ต้องไปค้นหา เพราะครูพี่นันเขียนขึ้นมาเอง เพราะว่านะครับพ่อและแม่ของเขาของเขาคือของทอมนะ รู้นะครับ knew เป็นช่องสองรู้ในสิ่งซึ่ง what ไม่ได้แปลว่าอะไรนะ ในสิ่งซึ่ง he นะครับ prefer he ในที่นี้คือทอม prefer แปลชอบมากที่สุด หรือชอบมากกว่านะครับ ชอบมากกว่านะ ไม่ใช่ชอบมากที่สุด ชอบมากกว่าหรือว่าชอบมากเป็นพิเศษนะครับ for dinner สำหรับอาหารมื้อเย็นนั้นนะครับ พ่อแม่รู้นะครับ ถึงได้เตรียมไว้ให้ and already prepare นะครับ ได้เตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เตรียมอะไรครับ เตรียม it ก็คือเตรียมอาหารมื้อเย็นนั่นแหละ in the kitchen ไว้ในในครัว ใช่ เพราะว่าพ่อแม่ของเขารู้ว่าเขาชอบกินอะไรในมื้อเย็น และท่านก็ได้เตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วในครัวนะครับ นี่เพราะเหตุผลนี้ถึงได้ตอบว่าทอมชอบ โอเคไหมครับ ยาวไปหน่อยมาดูอันที่สองกัน โน้ตบอร์ดอันที่สองที่แปะไว้นะครับ โจนะครับเป็นคนแปะไว้ เพราะโจเป็นคนเขียน โจบอกว่าจิม ในเสียงต้นฉบับเมื่อกี้นะครับพอคุณครูฟังอีกรอบเขาอ่านว่าแอนเฉยๆนะ แต่คุณครูนี่แอนเฉยๆส่วนมากจะ A N N แต่นี่ใส่ E มาด้วยคุณครูก็เลยแถมไปเลยเป็นแอนนี่นะ ไม่ว่ากัน ขี้เกียจลบแล้วเอาเป็นว่าแอนนี่นะครับ จิมบอกว่าแอนนี่นะครับ was not at home now นึกให้ดีนะสามตัวละครนะ โจเป็นคนเขียนกระดาษใบนี้เขียนถึงจิมนะ แล้วบอกจิมว่านะครับแอนนี่ไม่ได้อยู่บ้านณเวลานี้ now นะครับ was not at home เวลานี้ แล้ว call her แปลว่าให้โทรหาหล่อนนะครับ ด้วยเบอร์โทรนี้ โทรเวลา เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ พี เอ็ม นะครับ พี เอ็ม ภาษาอังกฤษภาษาไทยหมายถึง สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น นี่เลยครับนะครับหนึ่งทุ่มนะครับ ก็เลยแปลว่าจิมนะครับแอนนี่ไม่อยู่ณตอนนี้ เพราะฉะนั้นจะโทรหาเธอต้องโทรที่เบอร์นี้เท่านั้นนะครับ และโทรเวลาหนึ่งทุ่ม โจเป็นคนเขียน เพราะฉะนั้นนักเรียนไม่ต้องไปคิดได้ปวดหัวนะว่าโจเป็นอะไรกับแอนนะครับ เพราะในคำถามไม่มีนะครับนะ ถ้าคำถามมีค่อยคิด <laughs> เอาใจความมาดูคำถามกันนะครับ เขาถามว่า why did Annie นะคุณครูอ่านเป็น Annie ก็แล้วกันนะ why did Annie want Jim to call her at seven p m แปลว่าอะไรครับ แปลว่าทำไมนะครับแอนนี่ต้องการให้จิมโทรศัพท์ไปหาหล่อนเวลาหนึ่งทุ่มอ่าทำไมทำไมให้โทรหนึ่งทุ่มไหนนักเรียนลองตอบสิถ้าไม่อ่านคำตอบคุณครูนะ นี่คุณครูตอบให้ เพราะอะไรนะครับ ให้โทรไปหนึ่งทุ่ม ลองนึกถึงความเป็นจริง เพราะว่า she was at home at that time เพราะว่านะครับ เวลานั้นหล่อนจะอยู่บ้าน ตอบสั้นๆแค่นี้ครับ because she was at home at that time เวลานั้นก็คือเวลาหนึ่งทุ่มเนี่ยนะครับ หล่อนจะอยู่ที่บ้าน เพราะบอกว่าตอนนี้หล่อนไม่อยู่ นั่นก็หมายความว่าให้โทรหาหล่อนหนึ่งทุ่มก็คือตั้งแต่หนึ่งทุ่มเนี่ยหล่อนจะกลับมาบ้านแล้วนะครับ โทรหาได้เลย นั่นคือความหมาย แต่กระดาษโน้ตย่อนี่ก็เขียนเอาใจความนะครับ แต่บางทีใจความก็เข้าใจยากเหมือนกันนะ เหมือนกับข้อข้อแรกเมื่อกี้นะครับบอกไปธุรกิจจัดงานแต่งงานหรือว่าไปร่วมงานแต่งงาน ยิ่งอีกอันนี้นะครับ ยิ่งยุ่งก็ไปอีก เดี๋ยวคุณครูอธิบายให้ฟังไปเรื่อยๆนะครับอ้าวคำถาม ข้อที่สอง Did these children live in Bangkok? These children เนี่ยหมายถึงว่าเขายังถือว่าเป็นเด็กๆนะครับ เจจิมนะครับ แล้วก็โจ แล้วก็แอนนี่ยังเป็นเด็กๆนะ children ในที่แปลเด็กๆนะครับ ไม่ได้แปลลูกนะ เด็กๆ these เหล่านี้เพราะเป็นพหูพจน์นะครับ children เป็นพหูพจน์นะ เติม ren นะครับ ถ้าเอกพจน์นี่ตัด ren ออกอ่านว่า child นะ แปลว่าเด็กคนเดียว เด็กๆเหล่านี้อาศัยอยู่ในกรุงเทพใช่หรือไม่ Did the children live in Bangkok? ดูจากกระดาษโน้ตนี้ นักเรียนป .ห้า พอจะทราบไหมว่า จากกระดาษโน้ตโน้ตนี้ดูได้ไหมว่าเด็กเหล่านี้อยู่ในกรุงเทพหรือเปล่า นั่นก็หมายความว่านักเรียนป .ห้า นะครับนะครับ ทราบหรือเปล่าว่ารหัสโทรศัพท์ ศูนย์สอง นี่มันอยู่ในกรุงเทพเท่านั้นนะครับ กับปริมณฑลบ้างนิดหน่อยนะ คิดว่าอย่างนั้น เป็นโทรศัพท์บ้านนะครับนะ หรือว่านักเรียนใช้แต่มือถือกันจนไม่รู้รหัสจังหวัดนะครับนะ ต้องทราบนะครับ ก็เลยตอบว่า yes they did ใช่นะครับ พวกเขาเป็นเด็กกรุงเทพ อยู่ในกรุงเทพนะครับ เป็นเด็กที่ไหนไม่ว่านะครับ แต่ตอนนี้อยู่ในกรุงเทพ because the telephone number begins with zero two begin นะครับ ตัว B ต้องตัวเล็กเพราะอยู่ในประโยคเดียวกันนะครับ คอมพิวเตอร์มันจะขึ้นเป็นตัวใหญ่มาให้นะ ถ้าอยู่หน้าวิ่งมาอยู่หน้าอย่างนี้นะครับ เพราะว่านะครับหมายเลข number แปลว่าหมายเลขของโทรศัพท์ S apostrophe S ของโทรศัพท์ begin ขึ้นต้นด้วยคำว่า ศูนย์สอง นะครับ แค่นั้นเอง ข้อที่สาม What time should Jim call Annie หรือว่า Ann เวลาไหนที่จิมควรจะโทรหาแอน แอนกลับมาบ้านหนึ่งทุ่ม เพราะฉะนั้นภาษาไทยเนี่ย เราจะใช้ยังไงก็ได้ ให้โทรหลังจากหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปก็ได้ หรือให้โทรหนึ่งทุ่มตรงก็ได้ แล้วแต่เราจะพูด แต่ในที่นี้คุณครูตอบว่า Jim should call Annie at seven p m or after that นั่นก็หมายความว่า จิมควรโทรหาแอนนี่เวลานะครับหนึ่งทุ่มนะครับ เจ็ด พี เอ็ม เนี่ยหนึ่งทุ่มหรือหลังจากนั้น after that นะแต่หมายถึงตั้งแต่หนึ่งทุ่มเป็นต้นไปนั่นแหละนะครับ เพราะแอนกลับมาอยู่บ้านแล้วนะครับ บางทียังไม่ได้เข้านอน โทรไปสองทุ่มก็ยังทันอะไรอย่างนี้ หรือเที่ยงคืนอาจจะยังไม่นอนกำลังอ่านหนังสืออยู่ดูการ์ตูนอะไรก็ว่าไป แต่ก็อย่าให้เลยเวลานี้ไปมากนะครับ เพราะนัดกันไว้หนึ่งทุ่มนะครับ เดี๋ยวเขานั่งคอย คุณครูก็ออกนอกเรื่องนะครับ โอเค มาดูอันที่สามต่อ Notice board นะครับ English Camp นะครับ ตรงนี้นะครับนักเรียนดูให้ดีหน่อยเหมือนที่คุณครูบอกบางทีเขียนย่อเกินไปจนเข้าใจยากเหมือนกันนะครับนะ เข้าแคมป์เข้าค่ายวิชาภาษาอังกฤษที่เขาใหญ่รีสอร์ทนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม สองพันสิบห้า อันนี้แน่นอนเลยเราทราบแน่นอนว่านี่คือวันที่ที่จะต้องไปเข้าค่ายแคมป์ภาษาอังกฤษคือวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ตุลาคม October สองพันสิบห้า อันนี้โอเคเราเข้าใจว่าไปเข้าค่ายวันที่นี้ แต่ตรงนี้นักเรียนรู้ดูให้ดีนะครับ Please reserve your seat at the administration room. Please แปลว่าโปรด reserve แปลว่าจอง your seat แปลว่าที่นั่งของคุณ at ที่ the administration room ที่ห้องวิชาการ From จาก August วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบห้า เดือนสิงหาคม สองพันสิบห้า นะครับ เวลานะครับ แปดโมงถึง สาม พี เอ็ม นะครับ เดี๋ยวนะครับ แปด เอ เอ็ม โทษทีนะครับ แปด เอ เอ็ม แหมคุณดูตาไม่ค่อยดี แปด เอ เอ็ม ถึง สาม พี เอ็ม นั่นก็คือ แปดโมงเช้าถึง ห้า อ่า แปดโมงเช้าถึง อ่า สิบห้านาฬิกานะครับ ก็คือ สามโมงเย็นนั่นเองนะครับ เอาเป็นว่านะครับตรงนี้เดี๋ยวนะครับคุณครู อ่ามามาให้นักเรียนมามาแปลคำถามกันก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวค่อยไปขยายในเนื้อเรื่องตรงนี้ It was August นั่นก็หมายความว่าเมื่อถึงวันที่ สิบสี่ สิงหาคม โดยดีนะ เขาให้วันที่ หนึ่งถึงสิบห้า เวลาขนาดนี้นี้ให้ไปจองที่นั่ง วันที่ สิบสี่ เขาก็ไปตรงนะครับ คนที่ไปคือวนิดานะวนิดาไปที่ห้องวิชาการวันที่ สิบสี่ ก็ยังทันอยู่ แต่เวลานะครับอยู่ สามจุดสามศูนย์ พี เอ็ม ก็คือ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ขอให้เวลาไว้แค่ สิบห้านาฬิกาตรงนะครับ นี่ตรงนี้ดูให้ดีนะวนิดาได้อยู่ในห้องวิชาการเรียบร้อยแล้ว เขาก็เลยถามว่า Could she get the seat for the English camp? Why? วนิดานะครับ she ในที่คือวนิดา could สามารถ get the seat ก็คือจองได้หรือไม่นะครับ จองที่นั่งได้หรือเปล่า หรือว่าได้ที่นั่งสำหรับ English Camp หรือไม่นะครับ หล่อนสามารถมีที่นั่งสำหรับค่าย English Camp หรือไม่เพราะเหตุใด why ตอบว่า no นะครับ she could not หรือว่า she couldn't เพราะอะไรนะครับ เพราะ because she was thirty minutes late เพราะว่าหล่อนไปสายแล้ว สามสิบ นาที นั่นก็คือหล่อนไปอยู่ในห้องวิชาการบ่ายสามโมงครึ่ง ซึ่งในกำหนดการเขาปิดแล้วนะครับ ปิดการขายนะ แต่เข้าไปอยู่ในห้องวิชาการได้ไม่เป็นไร แต่ปิดการขายแล้วตั้งแต่ สิบห้านาฬิกานะครับ นี่คือคำตอบข้อที่หนึ่ง ส่วนข้อที่สอง What should she do to join the English camp? แล้วหล่อนมีความประสงค์อยากที่จะไปร่วมเหลือเกินนะครับ ไปร่วมค่ายภาษาอังกฤษเนี่ยอยากจะฝึกให้เก่งๆ เดี๋ยวขึ้นให้สูงหน่อยนะครับ เดี๋ยวศีรษะคุณครูบัง ทำอย่างไรจึงถึงจะได้ตั๋วนะครับ she หล่อน should ควรนะครับ do ทำ what อะไร แปลไปแปลมาอย่างนี้นะ ภาษาอังกฤษนะลูกนะ ถ้าถามว่าแล้วลูกจะจำได้ยังไงว่าตัวไหนวางไว้หน้าไว้หลัง อันนี้มันจะเป็นไปโดยอัตโนมัติเลยนะลูกนะ เวลาลูกเรียนไปเรื่อยๆเก่งภาษาอังกฤษจะเป็นไปโดยอัตโนมัติอัตโนมัตินะครับ ว่าคำไหนเรียงอย่างไร อย่าไปจำว่าเออ should เรียงไว้เป็นตัวที่สอง she เรียงไว้เป็นตัวที่สามไม่เกี่ยวนะครับนะ What should she do นะมันจะจำไปโดยอัตโนมัติเลยนะครับ ว่า what เนี่ยจะต้องตามมาด้วย modal verb หรือตามด้วยกริยาช่วยนะครับ หรือตามด้วยกริยาที่มีอยู่แล้ว อะไรก็ว่าไปแล้วก็ตามด้วยคำประธาน แล้วก็ตามด้วยคำกริยาของประธาน อะไรเงี้ยนะครับ มันจะมีหลักอยู่ What should she do to join the English camp? หล่อนควรจะทำอย่างไรนะครับ ควรทำอะไรในที่นี้คือควรทำอย่างไร ในการที่จะได้เข้าไปร่วมในแคมป์เข้าค่ายภาษาอังกฤษเนี่ย ตอบว่า she should come on August fifteen คือเขาขายถึงวันที่ สิบห้า เพราะฉะนั้นวันที่ สิบห้า เป็นวันรุ่งขึ้น ซึ่งเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ ที่เขาจะจำหน่ายตั๋ว เพราะฉะนั้นให้วนิดาเนี่ย she should ควรควรที่จะมาพรุ่งนี้ on August fifteen ก็คือพรุ่งนี้นะครับ แต่ใส่วันที่ระบุวันที่ลงไปนะครับ before ก่อนนะครับ ศูนย์สามจุดศูนย์ศูนย์ พี เอ็ม จุดศูนย์ศูนย์ใส่ศูนย์สักอีกตัวหนึ่งนะครับ ศูนย์สามจุดศูนย์ศูนย์ ก็คือ สิบห้า ก่อน สิบห้านาฬิกานั่นเองนะครับนะ ความหมายก่อนเวลา สิบห้านาฬิกานะครับต้องวงกลมนะมาก่อน สิบห้านาฬิการับรองว่าได้ตั๋วแน่นอน นี่คือคำตอบนะครับ โอเคนะ ก็ถือว่าเป็นหัดอ่านกระดาษโน้ตนี่คุณครูดูแล้วนะครับนะก็ถือว่ายากนะครับนะสำหรับนักเรียนชั้นป .ห้า แต่ถ้าคิดอีกแง่แง่หนึ่งนะครับนักเรียนเรียนภาษาอังกฤษหัดท่อง เอ บี ซี ดี มาตั้งแต่ชั้นอนุบาล ก็คิดว่าคงจะไม่ยากนะไม่ยากเพราะเรียนมาตั้งแต่ชั้นอนุบาลแต่สำหรับรุ่นคุณครูเนี่ยถ้าป .ห้า มาเรียนอย่างนี้เนี่ยทำไม่ถูกเลยเพราะป .ห้า เนี่ยมาเริ่มหัดเขียน เอ บี ซี ดี นะลูกไปถามพ่อแม่ปู่ย่าตายายได้เลยนะครับห้าสิบสี่ปีว่างั้นเถอะนะคุณครูนี่ตอนนี้ห้าสิบสี่เองนะครับยังไม่หกสิบยังยังอีกตั้งหกปี <laughs> นะครับถึงจะหกสิบอ่าเอาเป็นว่านะก็ขอขอบใจลูกๆทุกคนนะครับวันนี้คุณครูออกนอกเรื่องมากไปหน่อยนะครับนะก็ขอให้ลูกๆทุกคนจงนะครับติดตามเรียนไปกับครูนะครับถ้าไม่เบื่อซะก่อนนะแล้วคุณครูรับรองได้เลยว่านะลูกน่าจะเก่งนะน่าจะเก่งภาษาอังกฤษนะครับนะเรียนไปเรื่อยๆแบบนี้ถ้าตั้งใจฟังนะดูให้จบคลิปนะครับนะไม่ใช่เข้ามาดูแค่นาทีสองนาทีหายไปแล้วอย่างนี้ไม่ไม่ได้อะไรนะครับโอเคครับพูดมากไปเดี๋ยวนักเรียนเบื่อจบแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay,